อีกหนึ่งแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ในการแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคือโครงการแก้มลิงด้วยพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำทำให้การระบายน้ำท่วมล่าช้าคูคลองมีความลาดเทน้อยและหลายคลองตื้นเขินอีกทั้งมีวัชพืชกีดขวางทางน้ำไหลทำให้มีน้ำท่วมขังโครงการแก้มลิงนี้จะดำเนินการระบายน้ำออกจากพื้นที่ตอนบนให้ไหลลงคลองพักน้ำขนาดใหญ่บริเวณชายทะเลเมื่อระดับน้ำทะเลลดต่ำกว่าระดับน้ำในคลองก็จะระบายน้ำจากคลองที่ทำหน้าที่แก้มลิงเพื่อให้น้ำตอนบนค่อยๆไหลลงเองตลอดเวลาเมื่อระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับน้ำในคลองก็จะปิดประตูระบายน้ำเขื่อนเพื่อไม่ให้น้ำท่วมได้นั่นเอง